สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara s สิริภาประภากรนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาที่พื้นที่การเกษตรนะคะที่มีการปลูกนะคะ พืชนะคะ ทางการเกษตรนั่นก็คือข้าวโพดนั่นเองนะคะ ตอนที่อาจารย์ลงมาทำคลิปแรกนั้นคือข้าวโพดในจุดตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้แตกดอกออกผลนะคะ ตอนนี้นะคะข้าวโพดกำลังเริ่มที่จะแตกดอกออกผลแล้วนะคะ ถือว่าเป็นการจัดสรรพื้นที่นะคะให้มีประโยชน์อย่างสูงสุด แล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างนะคะมูลค่าเพิ่ม แล้วก็เป็นการที่ไม่ปล่อยให้พื้นที่การเกษตรนั้นนะคะปล่อยให้รกร้างนะคะ สามารถที่จะสร้างมูลค่าทางด้านอาหาร แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเราได้ตลอดเวลานะคะ ตอนนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาชม ข้าวโพดนะคะที่กำลังจะออกดอกเห็นไหม กำลังจะผลิออกผลแล้วเห็นไหมเวลาอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่า คิดถึงในสมัยโบราณที่ พ่อแม่นะคะไปหักข้าวโพดมาแล้วก็มาเผามาจี่นะคะ ที่เรานั่งผิงไฟในฤดูหนาวๆอย่างนี้เนาะจะได้อรรถรสและได้อารมณ์ เพราะว่ากลิ่นต้นข้าวโพดเนี่ยเขาจะเป็นกลิ่นแบบหอมๆฟางๆแบบบ้านๆนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะไร่ข้าวโพดทั้งหมดนะคะที่กำลัง แตกดอกออกผลนั่นเองนะคะท่านผู้ชมพาทุกท่านได้มาชื่นชมดูนะคะ ความสวยงามแล้วก็ความงดงามในยามเช้าวันนี้นะคะ ศึกษาพื้นที่ลงดูพื้นที่นะคะเผื่อจะได้ไอเดีย ในการทำการเกษตรนะคะของเราอันนี้น่าจะเริ่มจะใช้ได้แล้วนะคะท่านผู้ชม นะคะ ผลิตผลเริ่มใช้ได้แล้วนะคะ เราสามารถที่จะปลูกไว้ในพื้นที่ที่ ว่างได้นะคะ กับดินเกือบจะทุกชนิด แต่ว่าจะต้องอาศัยการดูแลนิดนึงนะคะ ก็คือเมื่อเขาโตขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะคะก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะคะ นี่ก็คือไร่ข้าวโพดนั่นเองนะคะ ท่านผู้ชม